ยินดีต้อนรับกลับสู่การเดินทางสู่โลกแห่งการทำสมาธิของเรเน่ Descartes เกี่ยวกับปรัชญาครั้งแรก วันนี้เราจะพูดถึงการทำสมาธิที่ 2 ซึ่ง Descartes เริ่มสร้างความรู้ใหม่ หลังจากตั้งคำถามกับความเชื่อทั้งหมดของเขาในการทำสมาธิครั้งก่อน จุดเน้นหลักในที่นี้คือธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ และการเชื่อมโยงกับความแน่นอน ในตอนท้ายเราจะเห็นว่าเหตุใดวลีที่มีชื่อเสียงของ Descartes ที่ว่า Cogito ergo sum ซึ่งแปลว่าฉันคิด ดังนั้นฉันจึงมีอยู่ จึงกลายมาเป็นรากฐานของปรัชญาทั้งหมดของเขา ในการทำสมาธิที่หนึ่ง Descartes ได้ผลักดันความคลางแคลงใจให้ถึงขีดสุด เขาถึงกับสงสัยถึงการมีอยู่ของร่างกายของเขาและโลกกายภาพ สงสัยว่าสิ่งที่เขารับรู้ทั้งหมดนั้นอาจเป็นภาพลวงตาหรือไม่ บางทีอาจเป็นผลงานของปีศาจร้ายที่อุทิศตนเพื่อหลอกลวงเขา ในการทำความสมาธิสอง Descartes ถูกทิ้งไว้ในสถานที่แห่งความไม่แน่นอนอย่างสุดขั้ว เขาสงสัยทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเขารู้ ยกเว้นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเท่านั้น ความจริงที่แน่นอนประการแรกของ Descartes คืออะไร ขณะที่เขาไตร่ตรองถึงความสงสัยของเขา Descartes ตระหนักว่ามีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถสงสัยได้ นั่นคือความจริงที่ว่าเขากำลังสงสัย เขาให้เหตุผลว่าหากเขากำลังสงสัยก็ต้องมีสิ่งหนึ่งที่กำลังสงสัยอยู่ ถึงแม้ว่าปีศาจชั่วร้ายจะหลอกลวงเขา แต่การกระทำที่หลอกลวงนั้นก็หมายถึงผู้ถูกหลอก ดังนั้น Descartes จึงได้ข้อสรุปที่สำคัญ หากเขากำลังคิด ถึงแม้ว่าเขาจะแค่สงสัย เขาก็ต้องมีอยู่ Descartes เขียนว่า ฉันมีอยู่ ฉันมีอยู่ นั่นคือสิ่งที่แน่นอน แต่จะนานแค่ไหน ตราบใดที่ฉันยังคิดอยู่ ในที่นี้เขาสรุปได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็สามารถพึ่งพาความจริงที่ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดได้เสมอ นี่คือรากฐานที่เขากำลังค้นหาบางสิ่งที่มีความแน่นอนเป็นพื้นฐานเหนือความสงสัยใดๆที่อาจเกิดขึ้นได้ ช่วงเวลานี้ถูกบันทึกไว้ในคำประกาศอันดังของเขาว่า Cogito ergo sum หรือฉันคิดดังนั้นฉันจึงมีอยู่ ขณะนี้ Descartes ได้พิสูจน์การดำรงอยู่ของเขาในฐานะสิ่งที่คิด แล้วเขาจึงเริ่มสำรวจว่าสิ่งที่คิดนี่คืออะไรกันแน่ ก่อนหน้านี้เขาคิดถึงตัวเองว่าเป็นมนุษย์หรือร่างกาย แต่เรื่องนี้ยังคงน่าสงสัย Descartes ตระหนักว่าสิ่งเดียวที่เขาแน่ใจได้คือความสามารถในการคิด เขาเขียนว่าแล้วฉันคืออะไร สิ่งที่คิด นั่นคืออะไร สิ่งที่สงสัย เข้าใจยืนยัน ปฏิเสธ ประสงค์ ปฏิเสธ สิ่งที่จินตนาการและรับรู้ด้วย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ Descartes ระบุแก่นแท้ของเขาไม่ใช่ในแง่กายภาพ เช่น การมีร่างกายแต่ในแง่ของจิตใจแก่นแท้ของการดำรงอยู่ของเขา อย่างน้อยก็ในแง่ของสิ่งที่เขารู้แน่ชัดคือความสามารถในการคิดของเขา Descartes เป็นสิ่งที่คิดหรือ res cogitans ซึ่งเป็นคำที่เขาใช้เพื่อแยกแยะระหว่างจิตใจกับร่างกาย เมื่อตระหนักว่าตนเองเป็นสิ่งที่คิดได้ Descartes จึงตั้งแนวคิดที่มีอิทธิพลมากที่สุดแนวคิดหนึ่งของเขาขึ้นมา นั่นคือความแตกต่างระหว่างจิตใจและร่างกาย เขาไม่ปฏิเสธว่าร่างกายมีอยู่จริง แต่เขาระมัดระวังที่จะชี้ให้เห็นว่าการมีอยู่ของจิตใจนั้นแตกต่างไปจากร่างกายโดยพื้นฐาน เพื่ออธิบายเรื่องนี้ Descartes จึงแนะนำตัวอย่างขี้ผึ้งที่มีชื่อเสียงเขาหยิบขี้ผึ้งชิ้นหนึ่งขึ้นมาตรวจสอบในตอนแรก ขี้ผึ้งเป็นของแข็งมีรูปร่างกลิ่นและความรู้สึกบางอย่าง แต่เมื่อเขาเอาขี้ผึ้งไปใกล้เปลวไฟ ขี้ผึ้งก็จะละลาย รูปร่างและคุณสมบัติทางประสาทสัมผัสของขี้ผึ้งจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แต่ Descartes ยังคงรู้ว่ามันเป็นขี้ผึ้งเช่นเดิม อย่างไร ไม่ใช่ผ่านประสาทสัมผัสของเขา เพราะทุกสิ่งที่รับรู้ได้เกี่ยวกับขี้ผึ้งได้เปลี่ยนไป แต่ผ่านความเข้าใจของจิตใจเกี่ยวกับแก่นแท้ของขี้ผึ้ง ในที่นี้ Descartes แสดงให้เห็นว่าความรู้ที่แท้จริงเกี่ยวกับขี้ผึ้งไม่ได้มาจากประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสแต่มาจากการตัดสินทางปัญญา เขาโต้แย้งว่านี่คือวิธีที่จิตใจและร่างกายมีความแตกต่างกันโดยพื้นฐานร่างกายอาศัยประสาทสัมผัส แต่จิตใจรับรู้และเข้าใจด้วยเหตุผลเท่านั้น Descartes สรุปว่าแน่นอนว่าฉันแตกต่างจากร่างกายจริงๆ และสามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่ต้องมีร่างกาย Meditations 2 มีหัวข้อ รองว่าธรรมชาติของจิตใจมนุษย์จะรู้จักมันได้ดีกว่าร่างกาย Descartes โต้แย้งว่าแม้ว่าทุกสิ่งเกี่ยวกับร่างกายอาจถูกตั้งคำถามได้ แม้กระทั่งว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ก็ตาม แต่การดำรงอยู่ของจิตใจนั้นแน่นอนอย่างแน่นอนสำหรับ Descartes การดำรงอยู่ของจิตใจนั้น ชัดเจนและโดดต่างกว่าสิ่งที่เป็นกายภาพใดๆ เขาเขียนว่าฉันเป็นเพียงสิ่งที่คิด และสิ่งนี้แน่นอนกว่าขี้ผึ้ง ด้วยสิ่งนี้ Descartes ได้ ปรับเปลี่ยนแนวคิดของการรู้จักตัวเองโดยพื้นฐาน ความรู้ที่ลึกซึ้งที่สุดของเราไม่ได้มาจากประสาทสัมผัสหรือการรับรู้ทางกายภาพของเรา แต่มาจากการตระหนักรู้ของจิตใจที่มีตัวเราเองสำหรับ Descartes การรู้ว่าฉันเป็นและเข้าใจว่าสิ่งที่มีความคิดหมายความว่าอย่างไร เป็นสิ่งที่แน่นอนยิ่งกว่าสิ่งใดๆที่ประสาทสัมผัสบอกเราเกี่ยวกับโลกภายนอก แล้วความสำคัญของการทำสมาธิของ Descartes ที่ 2 คืออะไร ในที่นี้ Descartes ได้วางรากฐานสำหรับปรัชญาแบบ วิภาวะของเขา ซึ่งแยกแยะระหว่างจิตกับกายภาพ คำกล่าวที่ว่า Cogito ergo sum ของเขาได้กลายเป็นรากฐานที่มั่นคงแรกสำหรับระบบความรู้ทั้งหมดของเขา ซึ่งเป็นจุดที่เขาจะสร้างความเชื่อของเขาเกี่ยวกับความจริงพระเจ้า และโลก กายภาพชี้มาใหม่ในภายหลัง ข้อคิดเห็นของ Descartes ในการทำสมาธิที่สองท้าทายให้เราคิดใหม่ว่าการรู้บางสิ่งบางอย่างหมายความว่าอย่างไรแทนที่จะพึ่งพาประสาทสัมผัส ซึ่งอาจหลอกลวงได้ เขาแนะนำว่าความรู้ที่แท้จริงมาจากการเข้าใจธรรมชาติของจิตใจของเราเอง และสำหรับ Descartes แล้ว นี่คือแก่นแท้ของธรรมชาติของมนุษย์ นั่นคือความสามารถในการคิด การไตร่ตรอง และเหตุผล ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับฉันในการทำสมาธิของ Descartes การทำความเข้าใจธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ และความแน่นอนเฉพาะตัวในปรัชญาของ Descartes ทำให้เราเข้าใกล้ความเข้าใจโครงการใหญ่ของเขามากขึ้น การทำสมาธิครั้งสุดท้ายของ Descartes จะนำเสนอในวิดีโอถัดไป ขอบคุณที่เข้าร่วมกับฉัน และหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับ